สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบกับชุด Hi-RES ตรงรุ่นในรถ BMW IX ป้ายแดงครับ รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับชุดลำโพง Ground Zero ในรุ่น Plutonium ครับในชุดหน้าครับ และชุดลำโพง Ground Zero ตรงรุ่น BMW ในชุดหลังครับ มาพร้อมกับ sub แปด นิ้วคู่ทรงพลังครับ และพามาได้กับ ดี เอส พี Amp ของ Alpine ครับ ในรุ่น PXE X หนึ่งสองศูนย์ ครับ แผ่น Hi-RES อย่างดีครับ มาถึง สิบสอง Channel เลยครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวครับลำโพง Ground Zero Plutonium ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เสียงกลางเป็นหน้าเซรามิกอย่างดีครับ เข้าช่องเดิมทั้งหมดครับครับแล้วคู่หลังลำโพง Ground Zero GZCS ร้อยก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับลำโพงตรงรุ่น BMW ครับ เข้าช่องเดิมทั้งหมดครับครับและนี่ก็เป็นตำแหน่งติดลำโพง Ground Zero Center ครับติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ งานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ ครับและ sub แปดนิ้ว Ground Zero ตรงรุ่น BMW ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ แม่เหล็กเป็นนีโอเดเมียมอย่างดีครับ ครับนี่ก็ตำแหน่งติด Power Amp ดี เอส พี ของ Alpine ครับ Power Amp สิบสอง Channel ครับ PXE X หนึ่งสองศูนย์ ครับ เป็น Power Amp Hi-RES อย่างดีครับ งานติดตั้งเนี้ยบนิ่งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับชุด Hi-RES ตรงรุ่นในรถ BMW IX ป้ายแดงคันนี้ครับ
Peaceful harmony
เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับ
coming over you and even me. 'Cause all your life is written on your face.
โอ้โห มิติเสียง สุดยอดครับ
And that's why I know you'll always be
ลำโพง Ground Zero ในรุ่น Plutonium ครับ
close your soul would never tear
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
And that's why you stay.
ใช้คอมในการปรับจูนเสียงครับ
From the hidden treasure chest and all the
อี คิว มาถึง สามสิบเอ็ด band ครับ ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดมากๆครับ ตอบสนองความถี่ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวครับ ชัดจริงๆครับ
Doesn't matter what you say, you turn the dark into a shiny day.
โอเคครับ อีกสักเพลงครับ ในโหมด Bluetooth Streaming ครับ โชว์พลังเสียงเบสกันหน่อยครับ โอ้โห กองใบใหญ่ตกด้านหน้าครับ ลึกทรงพลังจริงๆครับ Sub Ground Zero ตรงรุ่น BMW ครับ
Sorry, tonight I'm let loose, we going party. Credit card abuse, we're on the Sundays. Come on, bring out the
จัดเต็มพลังเสียงด้วยพลังงานไฟฟ้าครับ
Time to burn the fuse, so shake it up. Like you own the club, and you're not over. The night is bringing me back to life. Like all alone, and you just don't care. The night is bringing me back to life.
โอเคครับท่านสนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ